เรื่องราวน่าฟัง เรื่องราวน่าดู มาฟังมาดู นิทานตื่นนอน
สวัสดีค่ะน้องๆ Hello everyone พี่เกิลมาแล้วค่ะ วันนี้พี่เกิลจะมาเล่านิทานที่จะต้องเล่นและร้อง We are going to play and sing. เพลงนิทาน เพลงนิทานของพี่เกิลน้องๆช่วยกันร้องได้นะ ง่ายมากเลย แบบนี้ ลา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  ตอนนี้เรามาร้องพร้อมกันเลยดีกว่า Let's sing together. ลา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  เก่งมากเลย Great job. ทีนี้เรามาร้องเล่าให้เป็นนิทานกันเลยดีกว่า Are you ready? 1 2 3 4 ลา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  นี่คือเรื่องราวของน้องคนเล็ก ในบ้านที่มีเด็ก อยู่สามคน พี่ชายฝาแฝดและน้องสาวกำลังซุกซน ตามกันไปทุกคน ทุกแห่งที่เล่นได้ ลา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  น้องเห็นพี่เล่นก็อยากเล่นตาม พี่เลยถามว่าสอนให้เอาไหม ลองโยนลูกดูสักหน่อยจะเป็นไร ลูกหนักจะตาย แค่ถือก็ไม่ไหว ลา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  พ่อแม่ให้เล่นชุดตัวต่อ100 ชิ้น เป็นรูปนกบินอยู่บนท้องฟ้า พี่ๆช่วยกันต่อตั้งหน้าตั้งตา แต่น้องน้อยว่า มันยากเกินเลยไม่สนใจ ลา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  ลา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  ช่วงปิดเทอมแม่พาไปบ้านคุณตา เป็นทุ่งนาและสวนผักผลไม้ คุณตามีจักรยานไว้ให้ขี่เล่นได้ สองพี่ชาย รีบขี่ทันที ลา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  ลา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  น้องสาวนั้นเคยขี่แต่สี่ล้อ ร้องบอกพ่อหนูขี่แบบนี้ไม่ได้ มามะมาเดี๋ยวพ่อจะสอนให้ ขี่ง่ายง่าย ฝึกหน่อยเดี๋ยวก็เป็น ลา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  ลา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  ไม่เอาไม่ฝึกหนูไม่อยากขี่เป็น หนูไม่เห็นว่าจะสนุกตรงไหน ทำหน้าหงิกงออย่างนี้ก็ตามใจ พวกเราจะขี่ไป หนูก็รอคนเดียวแล้วกัน ลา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  ลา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  โถ โดนทิ้งอยู่คนเดียว เพราะไม่ยอมพยายามขี่จักรยาน ทำไมไม่ลองทำดู ไม่ลองทำ เราก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะ ลองและพยายาม มันไม่ยากเกินความสามารถของเราหรอก ทั้งเล่นบาส ต่อตัวต่อ ขี่จักรยาน ถ้าพยายามเราก็จะเล่นกับพี่ๆได้ ลองพยายามดูเนาะ ไปพยายามกันใหม่ Let's go! ลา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  ลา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  น้องเห็นพี่เล่นก็อยากเล่นตาม พี่เลยถามว่าสอนให้เอาไหม เอาค่ะ เอาจะพยายามทำให้ได้ ฝึกโยนฝึกรับไป จนโยนลงห่วง ลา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  ลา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  พ่อแม่ให้เล่นชุดตัวต่อ100 ชิ้น เป็นรูปนกบินอยู่บนท้องฟ้า พี่ๆช่วยกันต่อตั้งหน้าตั้งตา น้องก็ช่วยมองหา ชิ้นที่ขาดหายไป ลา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  บ้านคุณตามีแต่จักรยานสองล้อ หนูไม่ท้อพยายามขี่ให้ได้ ล้มลุกคลุกคลานแต่ไม่ท้อใจ ฝึกจนขี่ได้ ขี่เล่นกับทุกคน ลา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  ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น Where there's a will, there's a way. ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน No matter how hard it is เราก็ต้องพยายามให้สุดความสามารถของเรา You must always try your best. พยายามให้สุดความสามารถ Try your best. พูดพร้อมกันอีกที Try your best. คุณครูสอนเป่าขลุ่ยเพลงใหม่ เพลงจังหวะเร็ว ตัวโน้ตก็เยอะ ยากจัง ไม่อยากเป่าแล้วว่า Try your best. พยายามเป่า ฝึกทุกวัน เดี๋ยวก็จะคล่องเอง วิชาเลขวันนี้ต้องท่องสูตรคูณแม่สองให้ได้ ตัวเลขเต็มไปหมด ปวดหัวจัง Try your best. ค่อยๆทำความเข้าใจ คูณก็คือบวกเพิ่มทีละเท่าหนึ่ง แม่สองก็บวกเพิ่มทีละสอง ค่อยๆคิดตาม ดูบ่อยๆ พูดบ่อยๆ เราก็จะจำได้ เมนูวันนี้ ผักสีเขียวเต็มจาน ไม่เห็นจะน่ากินตรงไหนเลย Try your best. ผักอร่อยนะ ลองกินดูก่อน แล้วจะติดใจ เห็นไหมอร่อยใช่ไหมล่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่มีความพยายามนะคะ Thank you very much. ไว้พวกเรามาร้องเพลงด้วยกันใหม่นะคะ See you next time. สวัสดีค่ะ Goodbye. Bye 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 ย Bye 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 bye.